รู้ไหมว่า อยากร้องไห้ พลังวันนี้ของพวกเรา ใครอยากหลั่งน้ำตาหลั่งออกไปเลย ปิติเพื่อประเทศไทย วันนี้ตอนแรกดิฉันบอกน้องๆว่าขอมาเป็นมวลชน ที่อยู่ตรงนี้กับพวกเราทุกคนไม่ขอขึ้นเวที เพราะอยากจะเดินทักทาย แล้วก็จะกลับไปพักสักนิดหนึ่งกลับมา4 โมงเย็นสุนิสาที่มากับดิฉันนะคะบอกว่าพี่ติ๊กไม่ต้องกลับอยู่มันตรงนี้แหละอยู่จน เราเลิกวันนี้ค่ะ น้องใหม่ ที่คุมเวทีบอกว่าพี่ติ๊ก ไม่ขึ้นไม่ได้อย่างน้อยขึ้นมาให้กำลังใจทักทายพวกเราทุกคนใช่ไหมพี่น้อง ตั้งแต่เวที 48 ยังเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่จนวันนี้มาเป็นพลเมืองเต็มขั้นตระกูลชินมึงจะให้กูเหนื่อยไปถึงไหนวะ แต่ เอาคำลุงจำลองไว้ค่ะ เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อย เพราะ เราทำความดีเพื่อแผ่นดิน วันนี้หลายจังหวัดหลายสถาบันการศึกษาหลายองค์กรวิชาชีพไม่ว่าสีใดในแผ่นดินนี้ล้วนรวมใจกันเป็นหนึ่งเพื่อประเทศไทยค่ะพี่น้อง บอกเลยว่า เริ่มไล่พวกเองเนี่ยเนาะ เวที 48 ย้อนกลับไป 20 ปี ดิฉัน 52 ค่ะท่าน บวกเข้ามาวันนี้ 72 <laughs> แต่ จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ตราบใดที่ยังทำความชั่วเพื่อแผ่นดินอยู่กูก็จะไล่มึงต่อไป ปกติท่านจะรู้ว่า ดิฉันจะไม่พูดคำหยาบ แต่หลังๆหลุดเยอะเพราะว่า ขอโทษนะคะ ทำความดีเพื่อแผ่นดินในการ ปลุกพลังผู้หญิงดร.อู๋รู้หลายๆคนรู้ปลุกพลังแผ่นดินปลุกพลังผู้หญิงขึ้นมาร่วมรับผิดชอบบ้านเมือง ไปให้สสหญิงนะคะ train สสหญิง train สวหญิง train สอบตหญิงสอบจหญิงสทหญิงขอโทษค่ะ ขายหน้าเป็นบ้าเลยมีนายกหญิง2 คนอยากจะมุดแผ่นดินค่ะพี่น้อง ว่าอาเนี่ยเนาะ เราว่าอาว่า NGO โง่ แต่คนนี้ ท่านพูดนะดิฉันเอาคำท่านมาขยายโง่กว่าและงี่เง่ากว่าเป็นร้อยร้อยพันพันเท่าค่ะพี่น้อง เท่านั้นยังไม่พอ ลุงจะเอาอะไร อิงให้ได้หมดเอาตระกูลมึงไปเลยไปอยู่ประเทศกัมพูชาสวรจนาอดีตสวรจนาพูดไปแล้วนะคะ เขาแถลงการว่าตาเมือนธมเป็นของเขา รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกเว้นทหารเงียบชี ไปมุดตัวทำอะไรอยู่นะคะ เพื่อนดิฉันคุณสุนิสาไลฟ์สดเมื่อคืน บอก คนไทยอย่านึกว่า คนไทยอยู่เฉยๆวันนี้ตำรวจประเมิน 3,000 ใช่ไหมพี่น้อง ทำไมไม่ประเมิน300ซะเลยล่ะน้อง <laughs> ยังไม่นับดิฉันเดินมากับเพื่อนนะ ไหลเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ โมงเช้ามาทำบุญตั้งแต่10 โมงเช้านะคะเต็มไปหมด <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอเสียงน้องๆตบมือดังๆให้กับพวกเราทุกคนทุกพลังที่มาในวันนี้ค่ะ เพื่อนดิฉันบอกแบบนี้ค่ะ คำสุดท้ายนะคะเพื่อนดิฉันบอกแบบนี้ค่ะ ฮุนเซน แน่จริงนะ2 ชั่วโมงจะพาทหารไทยไปนั่งกินข้าวที่กรุงพนมเปญค่ะขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ